สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม นี่ก็จะสิ้นเดือน มกราคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ เวลาผ่านไปไปอย่างรวดเร็วนะครับ ฟุตบอลคาราบาวลีกคัพของอังกฤษนะครับ ก็จะคิกออฟกันใน ช่วงอาทิตย์หน้านะครับ เป็นนัดที่สองนะครับ เป็นนัดที่สองนะครับ จะได้รู้ว่าใครจะเข้าชิงกันนะครับ อาร์เซนอลนะครับ ยังเป็นรอง สกอร์กับนิวคาสเซิลอยู่นะครับ ก็ นัดแรกนะครับอาร์เซนอลเปิดอิมิเรตสเตเดียมแพ้กับนิวคาสเซิลไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับแหมเป็นไปได้อ่า ก็ทำให้นัดนี้จะเป็นงานยากขึ้น เนื่องจาก นิวคาสเซิลจะเป็นเจ้าบ้านแล้วทีเนี้ย อาร์เซนอลจะเป็นผู้มาเยือนแล้วก็ แอดมินคาดว่านะครับคาดว่านะครับตามกูรูหลายๆท่านนะ นิวคาสเซิลก็จะแพ็คแพ็คกลางรับสักสองตัว แล้วก็หลังอีกสักสี่ตัว แล้วก็ เผลอๆนะฮะ จะใช้วิธีแบบรอสวนกลับรอให้อาร์เซนอลนะครับเปิดหน้ามาเปิดหลังมาเปิด เกมลุกมา แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับรอสวนกลับอย่างเดียว ปึ้งปึ้งปึ้งเข้าไปอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้ อาร์เซนอลรวนได้หรือไม่อ่ะนัดที่สองนะครับ วันศุกร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์เวลาตีสามนะครับนิวคาสเซิลจะเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนของเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับสกอร์ณขณะนี้ อาร์เซนอลเป็นรองนะครับสองสกอร์ด้วยกันนะครับแมตช์แรกเนี่ยแพ้มาศูนย์ประตูต่อสองนะครับอาร์เซนอลจำเป็นต้องยิงอย่างน้อยสองประตูนะครับ ก็เสมอหากเสมอนะครับอาร์เซนอลชนะ สองศูนย์ นะเสมอในต่อเวลาต่อเวลาเสร็จยิงจุดโทษเลยรู้ดำรู้แดงเลยโอ้ชอบชอบแบบนี้มากเลย ไม่ต้องไปเตะใหม่แบบล่ำลีล่ำไรมากมายเหมือนสมัยที่แอดมินยังเป็นเด็กๆนะครับเออ คู่ต่อไปนะครับสเปอร์นะครับสเปอร์เนี่ยแมตช์แรก เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับที่ถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับ ก็ทำให้นัดที่สอง ลิเวอร์พูลจะทำงานยากขึ้นนะครับ แต่ลิเวอร์พูลจะได้เปรียบ ตรงที่มาเล่นที่แอนฟิลด์นะครับด้วยความเป็นเจ้าบ้านแล้วก็เหล่าเดอะคอป ก็คงต้องเต็มสนามนะครับเพื่อช่วยเชียร์แล้วก็เอาชนะสเปอร์ให้ได้นะครับสกอร์นำไม่ขาดนะครับนำไม่ห่างเหมือนอาร์เซนอลนะครับ เหมือนไอเหมือนนิวคาสเซิลนะครับ ตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับลิเวอร์พูลในฟอร์มกำลังแรงมากเลยครับออยู่หัวตารางของพรีเมียร์ลีกนะครับก็ยังไม่แพ้ใครมา สิบเจ็ด สิบแปด นัดแล้วฮะก็รวมถึง ยู ซี แอล ก็ชนะรวดเจ็ดนัดนะครับเออ ดังนั้นลิเวอร์พูลเนี่ย ลิเวอร์พูลเนี่ยแหม จะใช้คำนี้ได้หรือเปล่าว่า rotation นักเตะหรือเปล่าเพราะว่า เพราะว่ายังจะต้องมีคิวดวลดวลเกือกกันอย่างต่อเนื่องนะเพื่อ เอ่อ เพื่อชิงชิงแต้มกับ ทอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับในอาทิตย์ต่อไปครับก็ แอดมินคิดว่าน่าน่าจะน่าจะใช้ชุดใหญ่ครับคิดว่าน่าจะใช้ชุดใหญ่นะครับ เพื่อเก็บสกอร์ให้เบ็ดเสร็จไปเลยชนะ สองศูนย์ จบไปเลยภายใน เก้าสิบ นาที ไม่ต้องไปต่อเวลาให้ยืดยาวนะครับตรงกับวันที่ หก นะครับวันพฤหัสที่ หก กุมภาพันธ์เวลาตีสามเช่นกันนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจะเปิดแอนฟิลด์ เพื่อ เอาชนะสเปอร์ได้หรือไม่วันดังกล่าวติดตามรับชมนะครับผมอ่าก็ถือว่าศึกนี้เป็นถ้วย ถือว่าเป็นถ้วยใหญ่พอสมควรนะครับ Carabao คัพ Carabao คัพนะครับ EFL นะครับอ่าของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ เดาว่าลิเวอร์พูลแล้วก็นิวคาสเซิลจะเข้าไปชิงนะครับอ่า อ่าติดตามรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ